จินนี่
โอ้โอ้뭐야
คุณกินหรือยัง
어 아 ตกใจโอ้
คุณกินหรือยัง
โอ้สวัสดีค่ะอันนี้
ถ้าคุณมาประเทศไทยคุณต้องกินมันนะ
อ๋อใช่ใช่
เออ
เออ
คุณกินมันนะ
ใช่ ใช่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 
กินมันให้หมดเลยแล้วคุณจะดีโอเคไหม
โอเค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 ขอบคุณค่ะ
เออ ผมจะทำให้คุณกิน
อันนี้ขอบคุณ
คุกคุกคุก
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความประทับใจนะคะ
แล้วคุณจะใส่นมด้วยไหม แบบว่า eat with แบบ drink แบบ drink แบบ milk อ่ะ
ด้วยอ่าใช่ใช่ใช่
เออ hardcore เหมาะกับคุณมากจินนี่
ใช่
ขอบคุณจินนี่มาก thank you you มาก ๆ ที่ you มาเป็น
โอเค
you เป็น my presenter นี้ thank you มาก
thank you เหมือนกันเหมือนกันขอบคุณค่ะเหมือนกันค่ะ
ๆใช่ ดีใจที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผม
โอ้ดีใจโอ้
จินนี่ thank you you
ขอบคุณค่ะ
very สวยไหน you same นี่ now
สวยสวยสวย same same
ไม่ไม่ you แบบ you เนี่ย now same shooting now นะ you show ดิ same เออ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ you
ใช่
thank you
Merry Christmas จินนี่
อืม
Merry Christmas ชาลี Merry Christmas โอ้ Merry Christmas
เซ็กซี่โอ้โห
โอ้ชาลีโอ้
เออ
โอ้
เออ
อ้าวโอ้โอ้โอ้
พี่ชาลีคิดถึงชายเอใช่ปะ
คิดถึงครับชายเย็น เฮ้ย everyone thank you you มาก you my presenter ชายเย็น จินนี่ ฮาจอง ขุงขิง
โอ้
โอ้
เอ
โอ้콩 킹은 배변 패드인데?
อ thank you for
โอ้
presenter my product
โอ้
ไหนชายเย็น you make same this day make day เออเออนี่
네.
my presenter กดได้ถือว่าช่วยอุดหนุนพรีเซนเตอร์ของผม เออ อันนี้ฮาจองแน่
ฮาจอง
อันนี้ยูฮาจอง
อยู่ฮาจอง
เอ อ
맞아
เนี่ยเหมือนเลย ทั้งหูทั้งจมูกเนี่ยเหมือนเลย เออ อันนี้จินนี่นี่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็เลยอยู่
เอ้ยวันนี้
โอ้ ตัวนี้คงขิงตัวเล็กหน่อย
ไหน
아니
อันนี้
아니, 찰 리님.
แต่ต้อง อะไรอะไร แต่ต้องขอบคุณพี่ซันมากที่ช่วยมาอยู่ตรงนี้
아니, 아니, 하정, 하 정.
อะไร โอ้แช่ตู้เย็นด้ว้ย
โอ
<laughs> เยอะมาก
กินไหมเอาจริง ๆ กินไหม
กินกินไม่ไม่ไม่เข้าเข้าของฉัน
Number one food เย่
네ไม่เข้าฮาจองกินข้าวอันนี้
อ๋อ your food
อื มอืม
เอ อเออ ดีละดีละ
พี่ชาลีพูดอันนี้เดี๋ยวนะเลย
อันนี้
You eat one month your body slim confirm.
Good, good จริงๆ good thank you.
จริง จริงจินนี่ when you come Thailand อ่ะ
ไม่รู้
โอ้ you I know you ไม่ come I know นิสัยไม่ดี
No ไม่ใช่ No ไม่ใช่ Why?
Same ชายเย็น I know เลย ชายเย็นไม่ come same I know เลย
No ชายนิสัยดีค่ะชายนิสัยดี
นี่ จินนี่
จินนี่โอ
ชายน่ารักมากทุกคน
ฮาจอง ฮาจองเหมือนชิบหายเลยว่ะ
ใช่
ฮาจงอ้วนทุก
จองฮาจอง why you same นี่เลยเนี่ยดูดิ
Same อะไรอ่ะ
ไอชายเย็นน่ะเหมือน100%ชายเย็นเลยเนี่ย
아니 찐이 why? 찐이 why?
จริง
찐 이
จริง จินนี่ same เหมือนกันชายเหมือนกัน
why? 찐 이 why? จริงๆ big size ใหญ่ใหญ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้แบตเตอรี่ตุ้ยแบตเตอรี่
100%
배터리
แบตเตอรี่ตุ้ย
배터리
เอา
โอ้เอา
아,
แบตเตอรี่ตุ้ยนะ
ใช
เอ้ย
่.